สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเดินตลาดครับ มาหาของอร่อยอร่อยกิน มาดูร้านนี้ก่อนเลย น่ากินมากไข่นกกระทาทอด แล้วก็มันปิ้ง ที่อื่นเรียกเหมือนกันไหมครับ ผมดีใจมากที่ได้มา เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อเลย ผ่านร้านส้มตำไม่ได้ต้องแวะ หาส้มตำกินก่อน ร้านนี้ตำแซ่บมาก มีผัดหมี่ขนมจีนหนังไก่ทอด แล้วก็หมูทอด ไม้ใหญ่ๆ ไม้ละสิบบาท ซื้อหมูสองไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อ กินคนเดียวก็อิ่มนะครับ ราคาประหยัด ว้าว เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมู ทำสดๆตรงนี้เลย ชิ้นใหญ่ๆ น่ากินมาก ปลาเผา หรือปลาหัน ย่างสดๆ กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วกินกับผักสด ใส่ขนมจีนกินแบบเมี่ยงปลาเผา แค่คิดน้ำลายก็ไหลแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของหวานกันบ้างดีกว่า ขนมเบื้องเจ้าเดิมเจ้าประจำ วันนี้มีทั้งไส้หวานไส้เค็มเลย มาต่อที่ร้านลูกชิ้นอีกแล้ว ของโปรดผมเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาทีไรก็ซื้อแต่ลูกชิ้น ก็ร้านนี้เขาอร่อย แล้วก็ราคาถูกด้วย เห็นแล้วก็เลยอดใจไม่ไหว วันนี้ได้กินของอร่อยอร่อยเยอะมาก